สวัสดีครับพี่น้องเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรักหญ้าที่เคารพรักฮักแพงทุกทุกท่าน สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับกับผมกสิมาเว้าเรื่องเล่าวเกี่ยวกับตู้รถถังนะครับมีพี่น้องท่านหนึ่งเพิ่นได้ขอเข้ามานะครับ อยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตู้รถถัง สำหรับตู้รถถังนะครับก็ถือว่าเป็นที่นิยมสำหรับหนังกลางแปลงละพี่น้องนะครับเพราะว่าให้น้ำเสียงที่หนักแน่นดุดันนะครับ เสียงเบียดกระหึ่มกันเลยทีเดียวละพี่น้องนะครับ ลักษณะของตู้รถถังนะครับก็จะคือกันกับตู้ออเดอร์แปดนั่นแหละพี่น้องนะครับ แต่ตู้รถถังก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่า ซึ่งเป็นตู้ที่อยู่ในประเภทตู้แบนพาดนะครับ ที่เป็นตู้ให้น้ำเสียงออกทางหน้าดอกลำโพงและกหลังดอกลำโพงนะครับ สำหรับน้ำเสียงของตู้รถถังนะครับว่าผมก็ได้ฟังนะครับได้ฟังมา ก็ถือว่าหลายปีเลยล่ะพี่น้องนะครับ เคยเห็นมาหลายปีแล้วนะครับ ถือว่าให้น้ำเสียงที่ ตรงตู้นะครับตรง หน้าตรงตู้นี่ถือว่าให้น้ำเสียงที่หนักแน่นกันเลยทีเดียวล่ะพี่น้องนะครับแต่ว่าข้อเสียของตู้รถถังก็คือ น้ำเสียงซ้ายขวามันจะบอดนะครับมันจะบอด ก็ถือว่ามีจุดบอดของน้ำเสียงอยู่นะครับแต่ว่าขันตรงตู้ ตรงหน้าตู้เลยนะครับตรงที่เป็นช่องอ่า เสียงหน้าดอกลำโพงก็มานี่แหละพี่น้องนะครับตรงกลางนี่ น้ำเสียงจะหนักแน่นกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเขาไปทางข้างตู้แล้วน้ำเสียงจะบอดนะครับจะหาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของตู้รถถังอยู่นะครับ และข้อเสียอีกข้อนะครับก็คือน้ำหนักหลายแหละพี่น้องนะครับ น้ำหนักตู้รถถังนี่ถือว่าหลายกันเลยทีเดียวแหละนะครับหามหามสองนี่ ยังแทบสิบ่ขึ้นละพี่น้องนะครับต้องสามหรือสี่พุ่นละพี่น้องนะครับ ตะกี้ เคย เอาไปจมน้ำเพิ่นอยู่นะครับอยู่อันบ้านผมนี่แหละนะครับเพิ่นใส่ตู้รถถังนะครับใน การออกงานเครื่องไฟนะครับ ก็ได้ไปจมน้ำเพิ่นอยู่ แต่ว่าโอ้หนักพี่น้องหนักหนักนะครับหนักคักหนักแน่นะครับคันผู้ใดสิเล่นตู้รถถังนะครับก็ พยายามหาสมาชิกที่มาโจมซอยหลายๆคนนะครับ แล้วก็ผมก็บ่ อันนี้นำให้พี่น้องเรียนดอกนะครับแต่ว่าก็มีพี่น้องขอมานะครับผมก็จัดให้นะครับตามคำขอนะครับ แต่ว่าเรื่องน้ำหนักนะครับสุดยอดนะครับหนักแน่นอนนะครับเรื่องเสียงก็สุดยอดด้วยกันนะครับเสียงก็ ให้น้ำเสียงดีนะครับเพราะว่าเป็นตู้ แบนพาดนะครับให้น้ำเสียงดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นหน้าดอกและกระลังดอกนะครับน้ำเสียงออกมานี่โอ้ยกระหึ่มกันได้ทีเดียวพี่น้องนะครับ เบียดกระเดียงตึบๆนะครับเบียดสาย วืดๆกันได้ทีเดียวล่ะนะครับ ตู้รถถังนะครับก็จะมีตู้ แฝดนะครับแล้วก็ตู้เดียวนะครับ ตู้แบบเป็นตู้เดียวก็มีเด้อพี่น้องนะครับสำหรับตู้รถถังนะครับ อ่าเป็นตู้แฝดแบบนี้นะครับก็มีนะครับส่วนมากก็สินิยมเป็นตู้แฝดละพี่น้องนะครับ ตู้แฝด เป็นตู้เดียวก็สิบ่ค่อยนิยมเพราะเท่าใดนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับกับผมก็มีนำเสียงของตู้ รถถังนะครับให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับเอาไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม